กราบสวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำสัตว์เลี้ยงที่น่าใช้นะครับผม ตัวแรกเลยนะครับ ผมยกให้เป็นพยัคฆ์นิลนะครับ อ่า skill แรกทุกสามสิบวิจะยิงเสาน้ำแข็งสิบต้นออกไปรอบ เพื่อเยือกแข็งศัตรูต่อเนื่องสามวิ ไอตัวเนี้ย skill อ่ะถ้าโดนบอสบอสก็ติดแข็งนะครับ อ่า ผมจัดอยู่ให้ tier H เลยตัวเนี้ย skill ที่สองเนี่ยไอ้นี่ต้องอัพเป็นสีม่วงก่อนเนาะเสาน้ำแข็งพันปีจะทำ damage เพิ่มในจำนวนที่เท่ากับ สามร้อยหกสิบ ของพลังโจมตีสัตว์เลี้ยง อืม อันนี้ก็ดี อ่า อันนี้ status ที่สาม <coughs> ตอนเป็น คลาสตำนาน โอเค ก็จะตำนาน นานมากเลยแหละ เสาน้ำแข็งที่ยิงออกไปจะทะลุศัตรูเพิ่มหนึ่งคน อันนี้เหมาะกับเวลาเจอบอส บอสสองตัว นี่อันที่สี่ part สี่ เสาน้ำแข็งพันปีหากเข้าเป้าจะโดนศัตรูจะเกิดการระเบิดน้ำแข็งในบริเวณเล็กๆทำให้ศัตรูกลายเป็นเยือกแข็ง ก็คืออันนี้ พอ skill ของไอ้ท่าหนึ่งโดนปุ๊บ อันนี้ก็จะติดของ part สี่ด้วย ทำให้มันเป็นแบบวงน้อยๆโดนอยู่ในรอบวงติดแช่แข็งเหมือนกัน อ่า เรามาถึงตัวต่อไปเนี่ยกระต่ายสวาปามเนี่ย ตัวนี้ทีเด็ดเลย สำหรับสายยืนเฉยๆ ขี้เกียจเดิน skill แรกทุกสามสิบวิจะดูดบอล อี เอ็กซ์ พี ในระยะ สิบห้า เมตรของผู้เล่น เนี่ย ตัวเนี้ยดีตรงนี้แหละ แล้วที่สองนี่จะเพิ่มให้การเก็บ อี เอ็กซ์ พี เรา ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ส่วน skill ที่สาม ปล่อย skill ถี่ขึ้น ไอ้ปล่อย skill ถี่ขึ้นเนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าเป็น skill ของสัตว์ หรือว่าเป็น skill ของคนนะ เพราะยังไม่เคยอัพถึงสักที นี่ อันเนี้ยดีเลยนะเนี่ย ขนาดลงต่อสู้ พื้นที่ผู้เล่นเก็บจะได้ กว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ ถ้าเผื่อเราเก็บจากวงน้อยๆ พอเรา เป็นชั้นเอ เอกภพแล้วปุ๊บ มันก็จะดูดกว้างขึ้นมาอีกนิดนึง ใน รัศมี ต่อไปตัวเป็นของแพนด้า แพนด้าขี้เมา แนะนำ อย่าหาอัพเลยครับผม ตัวไม่ดี อัพมาก็ไม่คุ้มค่าที่การอัพ อัพแค่เอาเวลยี่สิบพอนะครับผม เอาแค่ status ตัวเอกพอ เนี่ย ที่ผมอัพเนี่ย อัพยี่สิบ อย่างละยี่สิบ แล้วต่อไปก็เป็นมังกรเนี่ย มังกรก็แนะนำอย่า อย่าใช้เลยครับ ไม่ดี อัพเอาแค่ status ตัวเอกยี่สิบพอ ตัวต่อมา ที่แนะนำจริงๆเลยนะ นี่ผมยกให้หงไฟดีกว่า หงไฟนี่ก็คือ skill เขาเนี่ย จะเนี่ยจะเอาเราเป็นศูนย์กลางก็คือ ถ้าเรายืนปุ๊บถ้ามันได้ปล่อย skill ปุ๊บมันก็จะปล่อยตรงกลางของเราเลย นะระยะเอ รัศมี หงไฟดี นี่ตัวต่อมาน้องเต่าเนี่ย พวกลงเหวลึกพวกลงกระบี่เนี่ยผมแนะนำเลยตัวเนี้ย ถ้ามาปุ๊บพอเราอัพทุกตัวเนาะให้เวลยี่สิบปุ๊บ เราถ้าเราจะเล่นแบบสายลงพวกเหวลึกพวกประลองกระบี่เนี่ย นี่เลยครับผมเสือเนี่ยตัวหนึ่ง แล้วก็เต่ามังกรอีกตัวหนึ่ง แต่อัพแต่อัพแต่อัพเต่าดีกว่านะ เพราะว่า skill มันนะทุกสามวิสามสิบวิจะอัญเชิญโล่ที่มีความ ความต่อเนื่องออกมาค่าของโล่จะเท่ากับสามสิบห้าของ damage สัตว์เลี้ยงก็คือเราอัพเวล เราอัพเวลปุ๊บทุกตัวยี่สิบปุ๊บเราอัพไอ้นี่ให้มันฉีกจากยี่สิบเราให้มันดีดไปสามสิบสี่สิบไปเลยตัวนี้ยังไงก็คุ้มคุ้มแก่การอัพ ขยายระยะเวลาของโล่ต่อเนื่องนี่แปดวิแปดวิถือว่านานนะ แปดวิลบ ลบสามเท่ากับเหลือยี่สิบสองวิอืม พาเต่าลงจะทำให้ ทำให้เลือดเราเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม พาเต่าลงสนามนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะเลยยิ่งเราพลังเยอะๆเลือดเยอะ นี่ อันเนี้ย part สี่เนี่ยผมยังชอบเลย ค่าของโล่สูงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโห ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ ครึ่งของครึ่ง damage เลยอะ อ่าตัวต่อมา ปึ๊บ กระเรียนเนี่ยไม่เคยไม่เคยลอง มันไม่มีให้ขายในนี่เลย ผมเห็นมีแค่หงไฟ กวางฮุนเซน ไอตัวนี้อัญเชิญค่ายลมออกมาโดยมีกระเรียนเป็นศูนย์กลางอ๋อสามารถทำ damage ได้ วินาทีละ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมตีล่นตีล่นเนี่ยหมายถึงตีกระเด็นหรือเปล่าวะผมก็ไม่มั่นใจนะตอนนี้ห้าวิ skill แรกอ่านเนี่ย จะหนักไปด้านแบบ damage แต่ถ้า damage เดี๋ยว ผมว่าไอ้แพนด้ามันไม่แรงกว่าหรอวะ แพนด้าตั้งร้อยแปดสิบ อันนี้เท่าไหร่ สี่สามศูนย์ ไปเลย part สองเมื่อเข้าค่ายจะได้รับ buff วิ่งไวสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องห้าวิไม่ work นะสำหรับผมนะ ภาคโรงเรียน คือมัน เอาตรงๆนะหลังๆมา buff buff ความเร็วมันไม่ได้ไม่ไม่ค่อยได้ค่อยได้ใช้หรอก ขยายขอบเขตค่ายหลงอืมอันนี้น่าอันนี้ถ้าเป็นเอกภพเนี่ยน่าเอามาลงลงด่านได้อยู่นะ ด่านเอจะทำให้ skill ของ skill part แรกกว้างขึ้น อืมอันนี้น่าสนใจแต่ผมว่าให้อยู่ A ไปก่อน ผมให้ตัว H เนี่ย กระต่ายสวาปามหนึ่ง แล้วก็พยัคฆ์นิลหนึ่งแล้วก็เต่ามังกรน้อย หนึ่งเนี่ย H เลย ส่วนตัวนี้ ทุกสามสิบวิจะปากระดิ่งออกไปศัตรูที่อยู่ในขอบเขตกระดิ่ง ซึ่งจะติดสถานะ สุ่มเคลื่อนไหวอ๋อสับสน คือปลาถ้าปันปลาไปแนว ไปแนวนอนปุ๊บ ในระยะแนวนอนปุ๊บมันก็จะโดนติดสถานะแบบเดินกลับไปกลับมา อืมอันนี้พอใช้อยู่นะเนี่ย เวลาเจอแบบมอนเยอะๆด่านมอนเยอะๆ ศัตรูศัตรูจะติดสถานะงงวยจะถูกหัก เอ พี ต่อเนื่อง อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าหยุดอยู่เฉยๆ แล้วก็ เอ พี ลดอืม ขยายระยะเวลาของกระดิ่ง แล้วมันไม่บอกว่ากี่นาทีกี่วิละเนี่ย ของตำนานเนี่ย อ่ะอันนี้ของเอกภพ ปากระดิ่งเพิ่มครั้งละหนึ่ง จากปลาเป็นหนึ่งปลาเป็นสองลูกอ่ะ ทุกสามวิจะปาได้สองอันเนาะ ตัวนี้ก็ น่าสนนะ จิ้งจอกกระดิ่งเนี่ย อืม เนี่ยตัวนี้กวางฮุนเซนมีให้ซื้อวันที่ สามหรือปะสามหรือสองวะผมจำไม่ได้นะสองหรือสามเนี่ย ประมาณวันนี้แหละ skill แรกทุกสามสิบวิจะเชิญหมอกสีชมพูออกมา monster ที่สัมผัสจะถูกลด ความเร็วเคลื่อนที่สามสิบห้าเอ้ยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์เหรอ ต่อเนื่องห้าวิไม่คุ้มไอ้ skill แรกก็ไม่คุ้มเลยสำหรับผมนะ เพราะยังไงอ่ะคน damage มันเยอะมันเคลียร์มอนไวแป๊บเดียว เอาไฟลงสนามก็ยังไม่คุ้ม <coughs> ศัตรูในหมอกจะได้รับ damage จำนวน ที่เท่ากับเจ็ดสิบของพลังโจมตีกวางฮุนเซน อันนี้ถ้าถ้าอยู่ในหมอกก็ต้องคู่กับ skill แรกเลย อัญเชิญหมอกห้าวิ ห้าวิห้าวิรีด damage ได้ ก็ไม่น่าได้เยอะนะ ในความคิดผมยังไม่ดีเท่าไหร่ skill นี้ skill ที่สาม หากพากวางเซียนกวางลงต่อสู้จะได้รับ dot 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 นี่คือ damage ป่าวะ damage dot ดอ ชิ่งอะ ไม่มั่นใจอะ อันนี้ก็ยัง ไม่มั่นใจยังไม่มีข้อมูลเดี๋ยวต้องรอหา ตัวไปลองก่อน ส่วน part สี่อืมอันเนี้ยน่าสนหมอกจะลด เกราะ ของ monster สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้แค่ห้าวิสิบแปดเปอร์เซ็นต์ห้าวิ ถ้าหมอกมันลงสวยนะ มันลงแบบวางพื้นแบบแม่นๆนะ อันเนี้ยก็จะเป็นตัว H ได้เลย แต่ผมให้อยู่ A แล้วกันเนี่ย ตัว H ที่ผมให้เนี่ย H H ละหนึ่งตัวเนี่ย กระต่าย H หนึ่งพยัคฆ์นิล H เต่ามังกร H แล้วก็ หงไฟผมให้ H กะเรียนเนี่ยผมขอให้ A ก่อนนะ เพราะผมไม่มั่นใจกับ skill มัน เนี่ย หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวเนี่ยผมให้ H เลย อีกห้าตัวผมให้ A ไปก่อน เพราะ skill มันยังไม่หวือหวา <laughs> ในความคิดผมนะ โอเคครับผม จบการ รับชมเท่านี้นะครับ